สวัสดีครับ สุขุสุขคนสมองสมอนครับ พอกันเอาแอดได้ฝนคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้บ่พอกันโดน อ่ะมื้อนี้มีงัวมาให้ชมครับ เป็นงัวแม่สาวปีหนึ่ง ราคาเพิ่นเปิดไว้นะครับ ราคาเพิ่นเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพัน เอ่อสี่หมื่นเก้าพันนะครับ งัวแม่นี่ เป็นแม่สาว ได้ขวบหนึ่งพอดีครับผมนี่ครับ เอ่อ นี่ครับ สวดทรงองค์เพิ่นก็ได้ อายุอานามเพิ่นได้ปีหนึ่งพอดีครับ เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพัน อ่า ราคานี้ ต่อรองได้ครับผม ราคานี้ต่อรองได้สี่หมื่นเก้านี่ครับ อ่ะเปิดไปเบิ่งรายละเอียดกันครับอ่ะก่อนอื่นไปเบิ่งรายรายละเอียดกะมาเบิ่งใบเกิดเพิ่นก่อนครับ เป็นลูกของพริกแดงครับพี่น้อง อ่าเป็นลูกของพริกแดง นี่ครับ อืม นี่ครับ มีใบเกิดพร้อมเรียบร้อย เป็นพอพริกแดงครับผมนี่ครับ อ่ะไปเบิ่งรายละเอียดกันครับ ความสูงเพิ่น วัดแล้ว ได้ร้อยสามสิบเก้าโอ้ยสามสิบหกครับ ร้อยสามสิบหกบวก อืมร้อยสามสิบหกบวกครับพี่น้อง ความสูงเพิ่น ร้อยสามสิบหกอืม มีปือมีเรื่องแข้งขางามครับเล็บงาม เป็นสาวหน่อย นี่ครับ เป็นงัวลูกกระทบครับ นี่ครับ หูยาว เลยปากนิดหน่อยครับ สวดทรงองค์เอวหุ่นดีครับ อืมหุ่นเพียวดี หุ่นเพียวงามครับพี่น้องนี่ครับ หางเป็นพัว เครื่องดำ ปากดำหูดำครับ นี่ครับ ถ่ายเพิ่นก็ได้ อืม นี่ครับ งัวนี่สิอยู่บ้าน บ้าน บ้านโคกพระครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้อีกเที่ยนึงอยู่หน้าจอได้ครับ อ่าโทรติดต่อโทรสอบถามโทรมาต่อรองได้ครับ นี่ครับ หน้าตา บ่ได้สนเข้าครับพี่น้อง อ่าใส่เมาเอา นี่ครับ เป็นว่าใส่เมา เล็บสวยเล็บงาม จอมจอมพอดีอยู่หมองนั่งครับ อ่าจอมมัน นี่ครับ เออหมองนั่งพอดีเลย นอกมี อ๋อ ลึงมีครับ นี่ครับ อ๋อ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  <laughs> นี่ครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันต่างๆครับ อืม จันได้กะ ขอบบุญขอบคุณที่เขามา รับชมคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้มาถ่ายโดนก็ได้ โดนโดนจันได้ลงเทียครับ นี่ครับ ถ่าย นี่ครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันต่างๆครับพี่น้อง หางเป็นพัว งามอยู่ครับพี่น้อง ราคานี่ พี่น้องว่าจังไดน้อ ไก่เกี่ยวเขาแล้วเราได้ครับพี่น้อง จะน้อยเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนี่ก็บ่อึด หมองเลี้ยงหมองลำ หมองปล่อยเนาะ เอาไปเลี้ยงเอาไป เอาไปกินหญ้าอยู่เฮียนครับ นี่ครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันครับ โอ้ยยืนทรงงามครับ โอ้เนาะ <laughs> หน้าทางดังคมดีครับหุ่น หุ่นนั่งแบบครับพี่น้อง นี่ครับ เล็บ เล็บงามครับพี่น้อง สวยงามสวยงาม เพิ่นเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพันครับ ราคานี่ต่อรองได้เบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้วครับ โทรมาคุยกันครับ โทรมาเว้าจากัน รายละเอียดต่างๆ เพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังเจ้าของงัวเพิ่น ผมก็เป็นแค่สื่อกลางครับพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บบ่มีเนาะ ขาทุกขาถอนบ่มี รับประกัน <laughs> สีสันสวยงามครับ แดง แดงแดงออก พุ่นละครับมะขาม มะขามสุกนะเนาะ แดงน้ำดำ มันไกลๆครับ เชียงครับเชียงเชียง ถือว่าเชียงแห้ง ขนาดบ่าวแอ๊ดมาอยู่ไกลนี่ยังบ่ค่อยติ่งมันได้เด้นี่ ครับ อืม กินยาดีครับพี่น้อง กินยาดี แต่ว่าก็ อ้วนกว่านี้มันก็ บ่เป็นท่าครับงัวแม่สาว มันสิ สมบ่ติดเนาะ คันจอยๆคันแห้งๆซ้ำนี่โอ้ยติดดีแท้ครับนี่ ผสมก็ได้ อนาคตไกลครับ งัวตัวนี้ ไปผสมพอพันธุ์ดีๆแน่จังหน่อยโอ้ รายการครับพี่น้อง อ่ะจังไดก็ได้สุดท้ายนี่ก็ ขอบคุณขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมครับผม จังไดก็ฝากโทรหาเพิ่นเด้อ เบิ่งเพิ่นกินหญ้าครับ <laughs> เอา อืมน่า เชียงดีครับ อืม จับได้ใบได้ คันบ่าวแอ๊ดจับได้ปานนี้บ่โอ้ยบ่ต้องห่วงครับ อืม นะ <laughs> บ่ตื่นอืมเออ เสียงดีครับ อืม ครับผมจะได้ขอบก็ขอบคุณคือเก่าครับผม สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ